หลังจากสิ้นเสียงวิทยุของพันตำรวจตรีชลอภาพที่ตำรวจอ่างทองทุกคนมองเห็นเป็นชายวัยรุ่นสองคนในชุดเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินแขนยาวพับแขนสวมกางเกงยีนและรองเท้าผ้าใบ อีกคนสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวนุ่งกางเกงยีนและรองเท้าผ้าใบเช่นเดียวกัน ทั้งคู่เดินออกมายืนอยู่หน้าร้านขายข้าวแกงโดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาตำรวจนับสิบคู่ที่กำลังจ้องมองไปที่พวกเขาอยู่ เรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร Look Bear จะพาท่านไปรับชม หลังจากที่เดินออกมายืนอยู่หน้าร้านขายข้าวแกงคนสวมเสื้อเชิ้ตก็บุหรี่เกล็ดทองออกจากซองหยิบมาคาบไว้ที่ปากก่อนล้วงไฟแช็กซิปโป้ออกจากกระเป๋ากางเกงก่อนใช้ข้อมือสะบัดจนฝาเปิดแล้วใช้มือข้างเดียวกันดีดทีเดียวจนไฟติด แสดงให้เห็นถึงความชำนาญในการเล่นไฟแช็กรุ่นนี้พอสมควร ชายหนุ่มยกไฟแช็กจรดที่ปลายบุหรี่ดูดจนแก้มตอบขณะที่ไฟลุกไปตามยาเส้นจนแดงวาบอัดควันเข้าปอดเต็มที่ก่อนพ่นควันขโมงเป็นทางยาวออกมาจากปากและจมูก ส่วนสายตาของคนทั้งคู่มองไปที่รถบัสโดยสารทุกคันที่มาจอดบริเวณหน้าปั๊มเหมือนกำลังรอคอยใครบางคนอยู่ ไอ้จงทำไมมันช้าจังวันนี้ ชายคนสวมเสื้อเชิ้ตเอ่ยปากถามกับเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆนั่นน่ะสิปกติมันก็ไม่เคยสายอย่างนี้มาก่อน ชายวัยรุ่นทั้งคู่มัวแต่เพ่งมองไปที่หน้าปั๊มน้ำมันจนลืมสังเกตไปว่ามีชายฉกรรจ์หลายคนคอยขยับตัวลายล้อมเข้ามาใกล้ สุดท้ายก็สายเกินกว่าจะแก้ไขเมื่อปืนหลายกระบอกถูกจ่อมาที่ชายหนุ่มทั้งคู่ การเคลื่อนไหวรอบชายหนุ่มทั้งสองคนเป็นไปอย่างรวดเร็วระยะเวลาไม่เกินสิบวินาทีกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งทั้งหมดเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าล้อมกรอบชายวัยรุ่นทั้งคู่โดยในมือของทุกคนล้วนแต่มีปืนพกที่ชี้ไปที่เป้าหมายพร้อมที่จะระเบิดกระสุนออกมาได้ทุกขณะ นี่ตำรวจยกมือขึ้น เสียงของชายฉกรรจ์หนึ่งในกลุ่มที่ล้อมรอบแสดงตัวข่มขวัญดังลั่นทำเอาชายวัยรุ่นทั้งสองคนตกใจสะดุ้งพร้อมยกมือทั้งสองข้างเป็นสัญลักษณ์ของการยอมจำนน จากนั้นสองชายฉกรรจ์ในกลุ่มก็เอาปืนเหน็บเอวและเดินตรงเข้าไปผลักให้ทั้งคู่นอนราบลงกับพื้นจากนั้นจึงรวบแขนของคนทั้งคู่ไพล่หลังสับกุญแจมือเหล็กแสดงถึงการหมดสิ้นอิสรภาพ จงปากน้ำโพมั่นตาคลีและเทิดท่าตะโกสามโจรร้ายแก๊งนครสวรรค์ที่คอยดักปล้นรถบรรทุกสิบล้อบนถนนหลวงสายเก่าที่วิ่งเลียบคลองชลประทานระหว่างจังหวัดอ่างทองก่อนที่จะมาทะลุถนนสายเอเชียที่จังหวัดสิงห์บุรีนั่งสิ้นฤทธิ์อยู่ในตู้ยามทางหลวงที่พันตำรวจตรีชลอขอใช้เป็นที่สอบปากคำชั่วคราว ทั้งหมดให้การรับสารภาพจนหมดไส้หมดพุงว่าทั้งรถทั้งของที่ปล้นมาได้จะนำไปขายให้กับเฮียเสริมที่อู่เสริมการช่างที่อยู่ก่อนถึงตัวเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ทันทีที่ได้ความนายตำรวจหนุ่มนำกำลังทั้งหมดคุมสามทรชนขึ้นรถไปสมทบกับทีมของร้อยตำรวจเอกสมเกียรติวรรักษาที่จังหวัดนครสวรรค์ทันที หลังนัดพบกับนายตำรวจรุ่นน้องที่ร้านอาหารข้าวต้มแห่งหนึ่งกลางเมืองสี่แคว พี่ลอร้านมันอยู่ตรงเนินเขาก่อนเข้าตัวเมืองนครสวรรค์นิดเดียวผมมาเข้าไปดูมาแล้วมันเป็นอู่รถสิบล้อขนาดใหญ่ลักษณะเป็นร้านเปลี่ยนแปลงสภาพรถไอ้เสริมเจ้าของอู่มันก็อยู่ด้วย ร้อยตำรวจเอกสมเกียรติรายงานข้อมูลให้นายตำรวจรุ่นพี่ทันทีที่กำลังของทั้งสองส่วนมาเจอกันในสถานที่นัดหมาย เอ้าให้ลูกน้องกินข้าวกินปลาให้อิ่มก่อนจะได้ไปทำงานกันต่อเลย พันตำรวจตรีชลอบอกกับลูกน้องทั้งหมดที่ทุ่มเททำงานกันมาตลอดทั้งวัน หลังทุกคนท้องอิ่มชายฉกรรจ์เกือบยี่สิบคนก็แยกย้ายกันขึ้นรถนานาชนิดประมาณ ห้าหก คันที่จอดอยู่หน้าร้านอาหารแล้วออกมุ่งหน้าไปยังอู่เสริมการช่างที่อยู่ห่างไปประมาณสิบกิโลเมตร ทันทีที่ไปถึงหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอ่างทองก้าวลงจากรถแลนด์โรเวอร์ซีรีส์สามมีร้อยตำรวจเอกสมเกียรติและลูกน้องทั้งหมดเดินตรงเข้าไปที่อู่เสริมการช่างซึ่งมีรถบรรทุกสิบล้อนับสิบคันจอดเรียงรายอยู่ในอู่โดยมีคนงาน ห้าหก คนกำลังวุ่นอยู่กับการถอดชิ้นส่วนอะไหล่รถสิบล้อถึงแม้เวลาจะปาเข้าไปเกือบสี่ทุ่มแล้ว ขณะเดียวกันชายรูปร่างสูงโปร่งในชุดเสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาก๊วยอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับพันตำรวจตรีหนุ่มเดินออกมาหาทันทีที่รู้ว่ากลุ่มตำรวจทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ขอตรวจค้นและตามหาตัวนายเสริมเจ้าของร้านให้ออกมาคุย อ้วนนี่แหละเสริมเจ้าของอู่รถสิบล้อที่นี่ ชายรูปร่างล่ำสันคนเดิมกล่าวตอบก่อนเท้าสะเอวขากเสลดลงพื้นพูดต่อด้วยท่าทียียวนว่า จะมาค้นร้านอัวหรือมีหมายค้นมาด้วยหรือเปล่า อัวรู้จักนายตำรวจใหญ่หลายคนนะเว้ย แทนคำตอบพันตำรวจตรีหนุ่มยิงหมัดเข้าตรงปลายคางนายเสริมจนล้มคว่ำด้วยความหมั่นไส้ก่อนนำสามคนร้ายที่เพิ่งจับกุมได้ออกมาชี้ตัวนายเสริมว่าเป็นคนคนเดียวกันกับที่มันขายรถสิบล้อที่พวกมันปล้นมาจากนั้นก็ออกคำสั่งกับนายตำรวจรุ่นน้อง สมเกียรติประสานท้องที่มาลงประจำวันร่วมตรวจยึดส่วนรถเปล่าสินค้าและซากรถเอากลับอ่างทองให้หมด ครับพี่ ร้อยตำรวจเอกสมเกียรติตอบรับคำสั่งนายตำรวจรุ่นพี่ท่ามกลางความรู้สึกชื่นชมของผู้ใต้บังคับบัญชาที่เห็นนายออกมาทำงานเคียงบ่าเคียงไหลและจัดการกับเจ้าของอู่หัวหมอรายนี้ ส่วนเฮียเสริมเจ้าของอู่โจรยังนั่งก้นจ้ำเบ้าอยู่กับพื้นถึงกับหน้าถอดสีเป็นไข่ต้มไม่กล้าพูดอะไรอีกเพราะเจอลูกบ้าของนายตำรวจหุ่นมะขามข้อเดียวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอ่างทองได้ปีกว่าๆช่วงเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็มีคำสั่งย้ายให้ไปเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอพระนครศรีอยุธยาโดยร้อยตำรวจเอกคงพลสุวรรณรักษ์ได้รับคำสั่งย้ายให้ตามไปเป็นรองผู้บังคับกองทำหน้าที่ฝ่ายปราบปรามที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพระนครศรีอยุธยาด้วย ท่ามกลางความดีใจของเจิมผู้สุดแสวงจากกองอาวุโสและจ่าบุญชูที่เห็นนายเก่ากลับมาเป็นใหญ่ในสถานีแห่งนี้อีกครั้งนั่นเป็นเพราะสไตล์การทำงานชนิดถึงลูกถึงคนการปกครองลูกน้องอย่างเป็นกันเองไม่ถือตัวและมีความสนุกสนานนี่คือบุคลิกประจำตัวของพันตำรวจตรีชลอเกิดเทศแต่ไหนแต่ไร กลับมาเป็นผู้กองเมืองอยุธยาคราวนี้ทุกเย็นชาวพระนครศรีอยุธยาล้วนชินตาเพราะที่ว่างหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้กลายเป็นสนามฟุตบอลประจำจังหวัดไปไกลๆเพราะจะมีกลุ่มชายฉกรรจ์เกือบยี่สิบคนแบ่งข้างวิ่งไล่เตะฟุตบอลไปจนค่ำมืด พันตำรวจตรีชลอให้ลูกน้องในโรงพักจัดทีมฟุตบอลแข่งขันกันภายในโดยตัวเขาลงเล่นเป็นศูนย์หน้าและแน่นอนว่าเบอร์ประจำตัวของเขาก็ไม่พ้นเบอร์เก้าอีกเช่นเคย ส่วนรักบี้กีฬาลูกผู้ชายที่เขาเล่นให้กับสโมสรตำรวจมานานจนได้รางวัลชนะเลิศแห่งประเทศไทย สิบสอง ปีซ้อนและยังมีดีกรีติดทีมชาติไทยไปแข่งในต่างแดนอีกหลายสมัย ถึงตรงนี้เขาจำใจต้องแขวนสตั๊ดอำลาลูกหนำเลียบที่เขาชื่นชอบเนื่องจากอายุเริ่มมากขึ้น แต่ด้วยสายเลือดนักกีฬาที่มีอยู่เต็มตัวฟุตบอลจึงกลายเป็นกีฬาที่ชายหนุ่มในฐานะผู้บังคับบัญชานำมาเป็นกิจกรรมร่วมกับลูกน้องส่วนรักบี้นัดสุดท้ายในชีวิตพันตำรวจตรีชลอยังคงจำได้ติดใจ ขณะนั้นเขายังเป็นร้อยตำรวจเอกตำแหน่งรองผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกรมตำรวจได้มีคำสั่งให้เขาและนายตำรวจทั่วประเทศเดินทางไปฝึกอบรมหลักสูตรพิเศษที่ศูนย์ฝึกต่อต้านการก่อการร้ายโรงเรียนพลตำรวจจหอจังหวัดนครราชสีมาเพราะสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอันเป็นภัยจากคอมมิวนิสต์เริ่มทวีความรุนแรงหลังเกิดเหตุวันเสียงปืนแตกเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด วันที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยใช้อาวุธโจมตีกองกำลังของรัฐบาลไทยเป็นครั้งแรกที่กิ่งอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมโดยกองกำลังของพรรคที่เรียกตัวเองว่ากองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย กรมตำรวจและกองทัพบกจึงประสานความร่วมมือนำครูฝึกอเมริกันจากหน่วยกรีนเบเร่และครูฝึกตชดที่เก่งๆมาเป็นครูฝึกอบรมให้กับนายตำรวจหนุ่มอย่างชลอและเพื่อนโดยมีกำหนดฝึกสามเดือนก่อนออกไปต่อต้านกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เริ่มแผ่อิทธิพลไปทั่วประเทศ แต่หลังจากที่ฝึกไปได้ประมาณสองเดือนกว่าจนเกือบจะจบหลักสูตรที่กรุงเทพมหานครก็มีการจัดการแข่งขันรักบี้นัดพิเศษระหว่างสโมสรตำรวจและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งจัดโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ สโมสรตำรวจที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยขาดตัวหลักในตำแหน่งฮุกเกอร์และนั่นเป็นตำแหน่งของร้อยตำรวจเอกชลอเกิดเทศ สโมสรตำรวจจึงทำหนังสือเรียกตัวชลอมาแข่งขันในนัดสำคัญนี้ ท่ามกลางความหนักใจของนายตำรวจหนุ่มเจ้าของตำแหน่งนี้ภายหลังได้รับหนังสือเรียกตัวเพราะยังติดอบรมหลักสูตรต่อต้านการก่อการร้ายอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหลักสูตรนี้ถือเป็นหลักสูตรสำคัญหากเดินทางไปแข่งขันจะทำให้ไม่จบหลักสูตรอาจเสียหายกับตัวเองในอนาคตเพราะเป็นหลักสูตรช่วยชีวิตในการต่อสู้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีพในป่าการรบในป่าการดูแผนที่และการใช้เข็มทิศในเวลากลางคืน ร้อยตำรวจเอกชลอจึงตัดสินใจที่จะขอฝึกต่อเรื่องนี้จึงถูกส่งไปถึงพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิรวงศ์อธิบดีกรมตำรวจเป็นผู้ตัดสินใจหลังสโมสรตำรวจทำหนังสือด่วนเพื่อขอตัวชลอกลับมาทำศึกรักบี้ในแมตช์นี้ให้ได้ กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอนำเรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ข้อคิดความรู้เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีตเพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองเตือนสติสอนใจมิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear